ข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน มาติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ในขณะนี้กันนะครับ เนื่องจากในขณะนี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ของประเทศไทย และจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ลงสู่ทะเลอันดามันในวันที่ 3 ธันวาคมนี้ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในระหว่างวันที่ 2-3 ธันวาคมนี้ ได้แก่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะที่ราดเชิงเขาใกล้ธารน้ำไหล หรือลุ่มน้ำต่างๆ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ครับ สำหรับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรง ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด สำหรับในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ธันวาคมนี้ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีกระแสลมตะวันตกพัดพาความหนาวเย็นจากประเทศเมียนมามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกด้วย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆเพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่แล้ว สอบถามได้ที่สายด่วน 1182 เว็บไซต์ tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather เพจ Facebook YouTube Channel และสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน